สำหรับคนที่เกิดราศีมีนใครเกิดราศีมีนนะคะราศีมีนเป็นปลาคู่ ในอดีตเป็นยังไงนะคะลักษณะของคุณหรือสิ่งที่คุณผ่านมาคุณเป็นยังไงนะคะเนื่องจากปลาคู่สัญลักษณ์ของปลาทุกคนปลาเนี่ยนะ จริงๆแล้วเขาชอบความ สงบ คนที่เกิดราศีมีนเป็นคนที่ใจอ่อนไหว ทุกคนจิตใจอ่อนไหว ขี้สงสารว้าเหว เหงาหงอยสร้อยเศร้าเห็นใครเดือดร้อนมาก็อยากจะจะช่วยทั้งๆที่โดนแล้วโดนอีก อ้าวเคยมีคนยืมเงินแล้วไม่ใช้หนี้เอามายืมกูใหม่กูให้อีก แม่เจ้า คือ คนราศีมีนนะคะ เห็นอกเห็นใจ คือโดนแล้วไม่เข็ดนะเขาเรียกแบบเนี้ยทุกคน เออก็จะลักษณะนั้นเพราะว่าเขาอะค่ะเป็นปลาคู่ปลาคู่ก็คือเวลาทำอะไรอะจะต้องมีบุคคลอีกหนึ่งบุคคลนะคะไม่ไม่ใช่แบบ คือจะเป็นคนเห็นอกเห็นใจอะค่ะหรือว่าโดนแล้วไม่เข็ดหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยเพราะมันเป็นลักษณะต้องแบบประกอบอีกหนึ่งคนอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ แต่ในบางช่วง เป็นคนที่ไม่ได้ เมาส์มอยไม่เป็นคนเมาส์มอยค่ะ เป็นคนไม่เมาส์มอยไม่พูดมากไม่เว่นเวอ ไม่ได้เป็นไม่ใช่ผู้หญิงหรือผู้ชายที่เว่นเวอแล้วก็ไม่ใช่ผู้หญิงหรือผู้ชายที่แบบ จะต้องมาแบบ ไม่ไม่เป็นอย่างนี้นะโอ้ไม่ใช่โอ้ไม่ใช่ จุดติ๊ดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะลักษณะแบบนี้ไม่ใช่คนราศีมีนแน่นอนนะคะเพราะคนราศีมีนจะไม่ค่อยสังเกตดูนะคะว่าตัวเองจะเป็นคนที่จะไม่ จะไม่ค่อย อะไรกับใครนะคะประมาณนี้จะคล้ายๆแบบ นิ่งๆอ่า อ่า รักการอยู่คนเดียวไม่ค่อยอะไรกับใครถ้าจะคุยก็คุยแต่กับครอบครัวกับเพื่อนแค่ไม่กี่คน ประมาณนี้ไม่เมาใครไม่พูดถึงใครอะไรแต่ลักษณะประมาณนี้อะค่ะนะคะเขาจะเป็นที่ผ่านมาไม่ว่าจะไปไปที่ทำงานหรืออยู่ที่บ้านนะคะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นแบบนี้อ่ะแล้วปัจจุบันอย่างที่บอกค่ะปัจจุบันเขาน่าจะมีความคุ้นคิดในเรื่องที่แบบว่า เขาจะได้สิ่งนี้ไหม สิ่งที่เขาลงทุนไปเขาจะได้ไหม สิ่งที่เขาให้ไปเขาจะได้ไหม ตอนนี้เขากำลังมีณปัจจุบันนะคะเขากำลังโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือน อันนี้ไม่รู้นะคะเหมือนว่าโดนใครยืมเงินหรือเหมือนว่ากำลังลงลงทุนอะไรไปแล้วอ่ะหรือว่ามีคนชวนลงทุนอะไรสักอย่างหรือไปร่วมหุ้น อะไรกับใคร แล้วกำลังรอคอยว่ามันจะเป็นยังไงวะจะโดนโกงหรือเปล่าจะได้ไหมหรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะเหมือนกำลังรอคอยอะไรอยู่ในปัจจุบันเนี้ยค่ะนะคะเหมือนกำลังรอคอยทรัพย์หรือเปล่าบอกขายที่ไปจะขายได้ไหมฮึหรือว่า รอคอยอะไรสักอย่างอ่ะทุกคนประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เหมือนเขากำลังรอคอยอะไรนะคะหรือ รอลุ้น เหมือนรอลุ้นนะคะว่า ลูกสอบจะสอบได้ไหมหรือฉันไปสอบงานฉันจะสอบได้ไหมเนี่ยเหมือนเขารออะไรอะค่ะณปัจจุบันเนี้ยค่ะเหมือนเขารอคำตอบหรือรออะไรสักอย่างหนึ่งอะณปัจจุบันนี้นะคะ หลังจากเดือนมิถุนาเริ่มหนึ่งกรกฎาคมไปจนถึงธันวาสิ่งที่เขารอคอยได้แน่นอนรับประกันเลยค่ะได้แน่นอนครูไม่รู้แหละว่าคนราศีมีนรอคอยอะไรอยู่รอเนื้อคู่หรือเปล่าอ่าได้แน่นอนหรือรอขายที่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นรอคอยอะไรอยู่ได้ดั่งใจแน่นอนไม่ว่าจะรอคำตอบว่าฉันจะสมัครงานนี้ได้ไหมลูกฉันจะได้งานไหมลูกฉันจะเอ่อนี้ไหมสามีฉันจะได้เงินเดือนขึ้นไหมอะไรหรือรอคอยอ่ะทุกคนเรียกว่ารอคอยนะคะเพราะฉะนั้นได้แน่นอนได้แน่นอนแต่จะเป็นเดือนไหนไม่รู้หกเดือนตั้งแต่กรกฎาถึงธันวาได้แน่นอนไม่รู้แหละรออะไรไม่รู้เพราะมันขึ้นว่ารอคอยณปัจจุบันอ่ามันขึ้นดวงว่ารอคอย